ค่ะต่อไปเป็นแถวที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะเริ่มเลยนะคะโซ่สามค่ะ สอง สามค่ะคอหนึ่งคอในช่องค่ะสองหลักค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ โซ่สองค่ะ คอหนึ่งคอในช่องเดียวกันอีกสองหลักนะคะ หนึ่ง สองค่ะ โซ่สามค่ะสองสามค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้าค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่สามค่ะหนึ่งสองสามค่ะพอหนึ่งคอในช่องสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่รวบค่ะ โซ่สองค่ะ คอหนึ่งคอสี่หลักค่ะรวบครั้งเดียวค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ รวบค่ะโซ่ โซ่สามค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ สามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะโซ่ห้าจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่องนะคะ ต่อไปโซ่สามค่ะหนึ่งสองสามค่ะ พอหนึ่งคอในช่องค่ะสี่หลัก รวบครั้งเดียวค่ะสองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบค่ะโซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอในช่องเดียวกันสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบค่ะ โซ่สามค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป หนึ่งสองสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าทั้งหมดห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ ค่ะตามนี้ค่ะ ต่อไปค่ะโซ่สามค่ะหนึ่งสองสามค่ะพอหนึ่งคอในช่องเดียวกันสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะ สองค่ะ สาม สี่ค่ะ รวบค่ะ โซ่สองค่ะพอหนึ่งคอสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะ สี่หลักในช่องเดียวกันนะคะรวบครั้งเดียวค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบค่ะโซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งสองสองสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้า ห้าช่องนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะโซ่สามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะพอหนึ่งคอในช่องสี่หลักค่ะ ในช่องเดียวกันนะคะสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะ สองสาม สี่ค่ะ รวบค่ะโซ่สองค่ะพอหนึ่งคอค่ะสี่หลักในช่องเดียวกันค่ะ รวบครั้งเดียวค่ะ สามสี่รวบค่ะ โซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสอง ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะโซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ ค่ะต่อไปโซ่สามค่ะหนึ่งสองสาม คอหนึ่งคอในช่องค่ะสี่หลัก ในช่องเดียวกันสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะ สองค่ะสามค่ะ สี่ค่ะรวบค่ะโซ่สองค่ะ คอหนึ่งคอค่ะ สี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะ ในช่องเดียวกันค่ะโซ่สามค่ะ สองสามค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปโซ่สามนะคะหนึ่งสองสามค่ะพอหนึ่งคอในช่องค่ะสองหลักค่ะ สองหลักนะคะสองค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอในช่องเดียวกันค่ะสองหลักค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ ต่อไปโซ่สามค่ะหนึ่งสองสามควักธรรมดาที่ช่องนี้ค่ะช่องถัดไปนะคะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าสามช่องนะคะ ต่อไปโซ่สามค่ะหนึ่งสองสามค่ะ พอหนึ่งคอในช่องเดียวกันสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะหนึ่งค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบค่ะโซ่สองค่ะพอหนึ่งคอค่ะในช่องเดียวกันสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบค่ะ ต่อไปโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ เชื่อมต่อกับช่องถัดไปค่ะ ควักธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ไปโซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ตรงนี้โซ่ห้า จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่องนะคะ แล้วต่อไปเราก็โซ่สาม แล้วก็พอคอหนึ่งในช่องเดียวกัน สี่หลัก แล้วก็รวบครั้งเดียว แล้วก็วนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่ห้าต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบแถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แถวที่ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวพอจบแถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นขึ้นวงแขนด้านซ้ายเลยนะคะ สำหรับคนที่รอบอกยังไม่ถึงนะคะ ก็ต่อแถวที่ยี่สิบสองนะคะ แถวที่ยี่สิบสอง จะเหมือนกับแถวที่ยี่สิบจะเหมือนกับแถวที่สิบเอ็ด แถวที่ยี่สิบเอ็ดจะเหมือนกับแถวที่สิบสองนะคะ แถวที่ยี่สิบสองจะเหมือนกับแถวที่สิบสามค่ะ แถวที่ยี่สิบสามนะคะ จะเหมือนกับแถวที่สิบสี่ค่ะ ค่ะ จะ จะ จะวนไปเรื่อยๆค่ะ จะเหมือนกันแล้ววนไปเรื่อยๆอะค่ะ ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ จนกว่าจะได้รอบอกเท่าที่ต้องการ แต่ของเรานี่โอเคแล้วค่ะ เราเท่านี้เราพอแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพอเสร็จแถวที่ยี่สิบเอ็ดขึ้นแถวที่ยี่สิบสองนี่นะคะ เราก็จะทำวงแขนเลยค่ะ ต่อวงแขนเลยนะคะ ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ